BMA Express Service จองคิวทำบัตรประชาชนล่วงหน้าง่ายๆ รับบริการภายใน สิบห้า นาที ไม่ต้องไปสำนักงานเขต ผ่านแอปพลิเคชัน บี เอ็ม เอ คิว เมื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแล้ว เลือกนัดล่วงหน้า จากนั้นเลือกสำนักงานเขตหรือจุดบริการด่วนที่ต้องการเข้ารับบริการ และเลือกบัตรประจำตัวประชาชน จากนั้นเลือกวันที่และเวลาที่ต้องการนัดหมาย กดรับ คิว อาร์ Code และนำ คิว อาร์ Code ไปสแกนยังจุดบริการในเวลานัดหมาย โดยจุดให้บริการ BMA Express กระจายตามจุดรถไฟฟ้าเข้าถึงเดินทางสะดวกมากขึ้น สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน BMA Q ได้แล้ววันนี้ทุกเครือข่าย กรุงเทพมหานครพร้อมยกระดับการให้บริการที่เข้าถึงง่าย และเดินทางสะดวกเพื่อชาวกทมทุกคน